Yeah Djnonny วีรกรรมชนบนเส้นทางวีรกรรมของชีวิตกูเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วกับชีวิตกูเคยเสพยาทั้งค้าและขายแต่กูก็ไม่เคยไปปลิดชีวิตใครกูเคยนอนใช้ชีวิตอยู่ในคุกมีเพื่อนมากมายทั้งติดคดีและยังไม่หมดทุกพอถึงเวลานอนแต่ชีวิตกลับไม่เป็นสุข พอสองโมงเช้าเข้าแถวร้องเพลงชาติเตรียมตบฉากก่อนจะกินข้าวผู้คุมจัดการสั่งทุกประการใครไม่ทำตามอาจโดนผลของกรรมวีรกรรมชนของฉันคือวีรกรรมชีวิตที่เคยสุดโต่งเพราะฉันเคยบ้าคลั่งมีเรื่องชกต่อยตีเป็นประจำนั่นแหละคือวีรกรรมที่ฉันก่อเอาไว้เอง Yeah Djnonny พอสองโมงเช้าเข้าแถวร้องเพลงชาติเตรียมตบฉากก่อนจะกินข้าวผู้คุมจัดการสั่งทุกประการใครไม่ทำตามอาจโดนผลของกรรมวีรกรรมชนของฉันคือวีรกรรมชีวิตที่เคยสุดโต่งเพราะฉันเคยบ้าคลั่งมีเรื่องชกต่อยตีเป็นประจำนั่นแหละคือวีรกรรมที่ฉันก่อเอาไว้เองบนเส้นทางวีรกรรมของชีวิตกูเคยผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วกับชีวิตกูเคยเสพยาทั้งค้าและขายแต่กูก็ไม่เคยไปปลิดชีวิตใครกูเคยนอนใช้ชีวิตอยู่ในคุกมีเพื่อนมากมายทั้งติดคดีและยังไม่หมดทุกพอถึงเวลานอนแต่ชีวิตกลับไม่เป็นสุข พอถึงกำหนดที่ผู้คุมปล่อยตัวฉันออกมาแล้วผู้คุมก็เปิดประตูแต่ฉันเลี้ยวมองไม่เจอใครแต่สิบกิโลที่ฉันต้องเดินไปบ้านบ้านเช่าพอถึงบ้านเช่าเจ้าของบ้านให้เวลาแค่สองวันให้ขนของออกจากบ้านไปยังมีโทรศัพท์ตกอยู่ในห้องที่ฉันทิ้งไว้ฉันเลยโทรหาแม่ให้รีบมารับฉันโดยเร็วไวสุดท้ายคือแม่เป็นคนที่ช่วยเราทุกอย่างพวกมึงจงจำไว้ พอสองโมงเช้าก็แถวร้องเพลงชาติเตรียมตบฉากก่อนจะกินข้าวผู้คุมจัดการสั่งทุกประการใครไม่ทำตามอาจโดนผลของกรรมวีรกรรมชนของฉันคือวีรกรรมชีวิตที่เคยสุดโต่งเพราะฉันเคยบ้าคลั่งมีเรื่องชกต่อยตีเป็นประจำนั่นแหละคือวีรกรรมที่ฉันก่อเอาไว้เอง Yeah Djnonny วีรกรรมชน Yeah Djnonny Djnonny วีรกรรมชน.